สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องปุ้ย Story นะครับเรามาขับไปคุยไปนะฮะนานๆทีได้มีโอกาสเอามดแดงมาขับออกคลิปอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะจอดไว้ในจนฝุ่นเขลอนะฮะตรงหน้าปัดเรือนไม้ <laughs> ก็เดี๋ยวจะคุยเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของราคาน้ำมันนะฮะผมเองก็เพิ่งไปได้ข่าวมาว่าพรุ่งนี้น้ำมันจะลงครับวันที่8กรกฎาคมนะครับตี 5เนี่ยนะฮะดังนั้นไม่รู้ว่าคืนนี้ใครไปแอบเติมหรือยังนะครับถ้าเติมแล้วก็ขอแสดงความเสียดายเป็นอย่างยิ่งเพราะว่านานทีปีหนฮะน้ำมันจะลงตั้ง3บาทครับในกลุ่มเบนซิน E85 เนี่ยลงประมาณบาท80สตางค์ฮะส่วน E20 แล้วก็9195อันนี้ลงตั้ง3บาทครับลงเฉพาะในเบนซินนะฮะดีเซลเนี่ยยังคงราคาเดิม จำไม่ได้เหมือนกันนะว่าครั้งล่าสุดเนี่ยน้ำมันมันลงหนักๆแบบนี้เนี่ยเมื่อไหร่กันเอา ก่อนจะไปเติมน้ำมันนะครับเดี๋ยวไปหาค่าน้ำมันก่อนดีกว่านะฮะจะมีใครให้ปล้นหรือเปล่าปล้นนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ฮะ โอเคฮะเสร็จสิ้นภารกิจนะครับมากู้เงินเขา ไหนๆก็มาแถวตลาดแล้วนะครับก็จะไปแวะตลาดอ่าวอุดมกันสักนิดหนึ่งก่อนดีกว่าครับไปหากับข้าวเย็นกัน วันไหนวันไหนก็เดี๋ยวก็ต้มไข่ไข่ต้มทอดไข่ไข่ทอดปลากระป๋องอยู่อย่างนั้นนะอุ้ยแสนจะเบื่อครับเพื่อนๆฮะเดี๋ยววันนี้มาหาของแซ่บๆกินซะหน่อย ประมาณ5โมงเย็นนิดๆนะครับตลาดอ่าวอุดมก็จะเต็มไปด้วยผู้คนเยอะแยะมากมายครับเพราะว่าตรงนี้มันเขตโรงงานเขตอุตสาหกรรมฮะอยู่กันหนาแน่นเหลือเกินตลาดเปิดตั้งแต่บ่าย3กว่าๆนะครับก็มาเรียกว่ามาเลือกชมเลือกหาได้นะครับของอยู่ของกินเพียบนะฮะกับข้าวกับแกล้มก็มี5โมงนี่รถเต็มเลยนะฮะรถยนต์อาจจะหาที่จอดลำบากนิดนึงนะครับถ้ามาหลัง5โมงนะแต่มอเตอร์ไซค์นี่เพียบครับ มีของเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคน อาหารจะเน้นที่อาหารนะครับตรงนี้นะฮะ ผมเองก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆไปก่อนนะครับเผื่อเจออะไรที่มันถูกใจ เจอแล้วฮะนี่ครับร้านอาหารอีสานนะฮะไม่ใช่ร้านประจำจัดไปครับ แกงไข่มดแดงนะครับน่าจะแซ่บแล้วก็ภาพยนตร์โคฮะ น่าจะเป็นแกงขี้เหล็กใส่หนังวัวแห้งนะครับคิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะโอ้ร้านนี้ร้านอาหารอีสานนะเห็นไหมฮะมีแกงหอยมีแกงอ่อมเพียบเลยนะครับ ราคาถุงละ30บาทก็ไม่ถือว่าแพงมากนะครับราคากำลังดีนะฮะ ต้มผัดแกงทอดปิ้งย่างทุกสิ่งทุกอย่างมีหมดเลยนะครับที่นี่นะฮะเสร็จสิ้นภารกิจมาเร็วไปเร็วเอามาคุยเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของน้ำมันกันต่อสักสั้นๆนะฮะก่อนที่จะกลับถึงบ้านกันได้ข่าวว่านายกของอังกฤษนะฮะบอริสจอนสันก็ลาออกไปแล้วนะครับก็ ถือว่าดีนะครับในเมื่อรู้ตัวเองนะครับว่าไม่สามารถที่จะบริหารจัดการประเทศได้เนี่ยก็หลีกทางให้คนอื่นเขามาทำหน้าที่แทนตัวเองดีกว่าไม่ต้องหวงต้องอะไรมันหรอกอำนาจใช่ไหม ผลประโยชน์ของประเทศต้องมาก่อนนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ นอกจากราคาน้ำมันที่ดิ่งลงนะครับแต่ก็ยังสูงอยู่แหละต่อให้ดิ่งลงขนาดไหนก็ตามแต่รู้สึกว่าเหมือน ค่าเงินบาทนะครับโอ้ทะลุ36 บาทกว่าๆแล้วนะครับใครที่ทำงานเกี่ยวกับการรับเงินยังต่างประเทศอย่างนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นขาขึ้นนะครับต้องรีบกอบโกยกันสักหน่อยแต่ถ้าใครที่จะต้องแบบว่านำเข้าของจากต่างประเทศในตอนนี้ก็รู้สึกว่าหนักหนาสาหัสเหมือนกันนะฮะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ คงจะมีโอกาสเอามดแดงไปออกคลิปยาวๆนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ